ส่วนถ้าพูดถึง hot issue หรือว่าประเด็นที่ร้อนที่สุดในบรรดานโยบายต่างๆของรัฐบาลเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คงหนีไม่พ้นนโยบายเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท แน่นอนว่ามีทั้งฝั่งคนที่เห็นด้วย แล้วก็มีทั้งฝั่งคนที่คัดค้าน วันนี้เนี่ยหนึ่งในฝั่งของคนที่คัดค้านมีความเคลื่อนไหวนั่นก็คือคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมมาไปยื่นเรื่องผู้ตรวจการแผ่นดินขอให้ศาลปกครองเนี่ยมีคำสั่งให้รัฐบาลระงับ แล้วในระหว่างที่ระงับเนี่ยขอให้มีการคุ้มครองชั่วคราวก่อนด้วยนะในระหว่างที่ศาลจะมีคำตัดสินออกมาเนี่ยขอให้คุ้มครองชั่วคราวก่อนเลยเพราะหมอวรงค์บอกว่ากลัวว่าจะนำไปสู่ความเสียหายของประเทศชาติครับลองไปฟังเหตุผลของทางด้านหมอวรงค์เดชกิจวิกรมประธานพรรคไทยภักดีนะวันนี้
ค่ะ
เพื่อเราในนามของ
มาพร้อมกับตัวแทนประชาชน
ประเด็นแรกคือขอให้ระงับยับยั้ง
ไปยื่นเรื่องต่อผู้ตรวจการแผ่นดินครับ คือหมอวรงค์เนี่ยบอกว่า
โครงการก็คือ
ห่วงว่านโยบายนี้เนี่ยใช้เงินตั้งกว่าห้าแสนล้านบาทแต่รัฐบาลยังไม่สามารถชี้แจงที่มาของเงินได้แล้วก็มองว่าโครงการนี้ถ้าต้องการจะช่วยเหลือคนจนก็ไม่ควรไปแจกคนรวยและควรจะจ่ายเป็นเงินสดแต่อันนี้ต้องอธิบายคุณผู้ชมเพิ่มนิดนึงว่ารัฐบาลชี้แจงหลายครั้งแล้วว่าโครงการนี้ไม่ใช่โครงการช่วยเหลือคนจนไม่ใช่สวัสดิการนะแต่เป็นโครงการกระตุ้นกระตุกระบบเศรษฐกิจนะครับเพราะฉะนั้นไม่ได้เจาะให้เฉพาะคนจนแต่ว่าต้องเป็นทั้งหมดในระบบเศรษฐกิจทีนี้หมอวรงค์เนี่ยบอกว่าการที่ควรจะการจ่ายเงินเนี่ยควรจะจ่ายเป็นเงินสดการที่ไปใช้ระบบดิจิทัลมีความซับซ้อนใช้จ่ายยากเกรงว่าจะนำไปสู่การทุจริตคือหมอวรงค์ให้เหตุผลบอกว่าหลายคนที่อย่างพ่อค้าแม่ขายอาจจะเอาเงินที่ได้ไปใช้เนี่ยแต่เงินเป็นโท
ขอให้ทางผู้ตรวจการแผ่นดิน ร้องต่อศาลปกครอง พี่น้องสื่อมวลชน กับเรียนท่านผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับ
โทเค็นอยู่ก็เดี๋ยวจะต้องมีคนที่รับแลกโทเค็นเป็นเงินสดแล้วกินส่วนต่างก็จะเกิดการทุจริตแบบนี้แล้วกลัวว่าสิ่งนี้แหละจะกลายเป็นการฟอกเงินสีเทาครั้งใหญ่
เพื่อเราในนามของ ประเด็นแรกคือขอให้ระงับยับยั้ง โครงการก็คือ ขอให้ทางผู้ตรวจการแผ่นดิน ร้องต่อศาลปกครอง
ลองฟังเสียงบางช่วงบางตอนในมุมมองของหมอวรงค์ดูครับ
ถ้าต้องการจะช่วยคนจนทำไมจึงไม่ช่วยคนจนทำไมไปช่วยคนรวยด้วย ประเด็นถัดมาที่เป็นเรื่องกังขามาก ทำไมไม่แจกเป็นเงินสดหรือเงินบาท ทำไมต้องแจกเป็นเงินดิจิตอล ที่เรียกว่าโทเค็น เพราะมันจะเกิดความสลับซับซ้อน จากเงินมาเป็นโทเค็นและจากโทเค็นกลับมาเป็นเงิน เฉพาะเงื่อนไขของการแจกเป็นโทเค็น ผมย้ำเลยนะครับว่า ไม่ได้เป็นประโยชน์กับคนยากคนจนนะฮะ โดยเฉพาะที่ตั้งเงื่อนไขว่าจะต้องแลกเงินรอหกเดือน ร้านค้ารายย่อยพี่น้องในหมู่บ้านเขาต้องหมุนเงินทุกวัน สุดท้ายการที่เขาต้องหมุนเงินทุกวันจึงเป็นอุปสรรคและ โทเค็นเหล่านี้จะไปกองอยู่ที่นักธุรกิจรายใหญ่ และที่สำคัญที่สุดอย่างที่ผมกล่าวเลยว่าพี่น้องคนจนต้องการเงินเงินบาทเงินสดไม่ได้ต้องการโทเค็น มันจะนำไปสู่การฟอกเงินสีเทาครั้งใหญ่ ในการรับซื้อโทเค็น จากพี่น้องคนยากคนจน
ทีนี้หมอวรงค์เนี่ยระบุด้วยนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยหลายฝ่ายทักท้วงว่ามันจะขัดต่อกฎหมายหลายมาตรานะครับไม่ว่าจะเป็นกฎหมายใหญ่กฎหมายสูงสุดของประเทศอย่างรัฐธรรมนูญก็มองว่าอาจจะขัดมาตราหนึ่งร้อยหกสิบสองกับหนึ่งร้อยหกสิบสี่พรบวินัยการเงินการคลังของรัฐเพราะมองว่าเป็นการใช้จ่ายเงินมหาศาลเพื่อหวังคะแนนนิยมทางการเมืองแล้วก็บอกว่าการเอาโทเค็นมาใช้จ่ายแทนธนบัตรเสี่ยงจะขัดต่อพรบเงินตรามาตราหกและมาตราเก้าด้วยครับ
ตอนเริ่มต้นโครงการหน่วยงานที่ออกมาเตือนไม่ได้แตกต่างกัน ทำไมคุณยิ่งลักษณ์ทั้งนักเศรษฐศาสตร์นักวิชาการ แม้แต่ ไอ เอ็ม เอฟ แม้แต่ World Bank ออกมาเตือนคุณยิ่งลักษณ์ ของคุณเศรษฐาทั้งนักวิชาการอดีตผู้ว่าแบงก์ชาติที่ไม่เคยเจอมาก่อนระดับอดีตผู้ว่าแบงก์ชาติออกมาเตือนคณบดีนักเศรษฐศาสตร์ทั้งหลายแม้แต่ เอส แอนด์ พี Moody Fitch Rating ต่างประเทศยังออกมาเตือนนี่เหมือนกันเลยนะฮะแล้วอันที่สาม คุณยิ่งลักษณ์จำนำข้าวทุกเม็ดอ้างช่วยชาวนา คุณเศรษฐาแจกทุกคนสิบหกปีขึ้นไปแต่เวลาพูดอ้างช่วยคนจนรูปแบบเหล่านี้คือเอาคนจนเอาชาวนามาบังหน้าแต่สุดท้ายมันเป็นประโยชน์ของคนรวย และผมเชื่อว่าเมื่อดำเนินการไป ในสมัยคุณยิ่งลักษณ์ตายด้วยทุจริต ผมเชื่อว่า รัฐบาลชุดนี้ถ้ายังปล่อยให้เกิดขึ้นก็จะตายด้วยทุจริตที่ใช้โทเค็นแต่ถ้าคุณไม่ใช้โทเค็น คุณโอนเป็นเงินสด ผ่านบัญชีโกงยากอันนั้นคุณอาจจะไม่ตายแต่คุณอาจจะทำให้เกิดความเสียหายของระบบการเงินการคลังประเทศเท่านั้นแต่ถ้าคุณใช้โทเค็นเมื่อไหร่เตือนเลยนะคุกรอคุณอยู่แน่นอน
ทีนี้หมอวรงค์เนี่ยนะครับได้พูดถึงเรื่องแอปพลิเคชันที่จะเอามาใช้ใน นโยบายนี้เพราะว่าชัดเจนว่าจะไม่ใช้เป่าเป๋าตังค์ใช่ไหมฮะคือบอกว่าอยากจะให้นายกรัฐมนตรีเนี่ยเผยชื่อบริษัทที่จะเข้ามาพัฒนาระบบซูเปอร์แอปอันเนี้ยเพื่อจะนำมาใช้จ่ายเงินดิจิทัลรวมถึงงบประมาณในการพัฒนาแอปพลิเคชันนี้ด้วยนะครับทีนี้ตอนแรกที่ข่าวว่าโอ้เป็นหมื่นล้านใช่ไหมเมื่อวันเมื่อวันก่อนเนี่ยทางด้านรัฐมนตรีช่วยคลังก็ปฏิเสธแล้วว่ามันไม่ได้เป็นงบประมาณเลยเป็นหมื่นล้านขนาดนั้นนะ
อืม คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์บอกว่าไม่มีหรอกที่จะต้องใช้งบเมมาพัฒนาแอปพลิเคชันขนาดนั้นนะคะแล้วก็บอกว่ามันไม่ได้ไปใช้บริษัทเอกชนอะไรเลยนะมันเป็นความร่วมมือของกระทรวงการคลังสถาบันเงินของรัฐที่จะเข้ามาช่วยพัฒนาระบบนี้นะคะ
ใช่ อืม อ๋อ อืม ครับ อ๋อ แล้วเมื่อวานนี้เนี่ยท่านนายกเองก็ก็มีพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะว่าปฏิเสธข่าวที่บอกว่าบริษัทที่ท่านเคยบริหารอยู่จะเป็นคนเข้ามาพัฒนาแอปพลิเคชันยืนยันว่าไม่มีอย่างแน่นอนนะครับ
ค่ะ ไม่มีแน่นอนอ่า
ในขณะที่อีกคนนึงนอกจากหมอวรงค์ฮะอดีตกกตคนดังคุณสมชัยศรีสุทธิยากรก็โพสต์ข้อความบน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะบอกว่าการแจกเงิน ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาทให้ประชาชนในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีหน้านั้นรัฐบาลไม่มีทางเอางบตรงนี้มาจากงบประมาณแผ่นดินที่ไปตัดไปประหยัดจากตรงอื่นได้เนี่ยมาแจกหรอกเพราะว่าพรบงบประมาณปีหกเจ็ดกว่าจะมีผลบังคับใช้คือหลังสิบเจ็ดเมษายน วันที่อันนี้อ้างอิงมาจากปฏิทินงบประมาณที่ครม.อนุมัติไปเมื่อ สิบสาม กันยายน หกหก เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าวันแจกคือ หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกเจ็ด ตามที่รัฐบาลได้พูดไว้ ไม่มีทางที่จะเอางบแผ่นดินมาใช้ทัน ดังนั้นอาจารย์สมชัยฟันธงว่าจะต้องกู้และกู้ออมสินอย่างเดียวไม่พอจะต้องกู้จากภายนอกด้วยจะมีการออกพรกเงินกู้ในช่วงปิดสภาคือเดี๋ยวสภาเนี่ยจะปิดวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมสิ้นเดือนเนี่ย โดยที่อาจารย์สมชัยเนี่ยทำนายว่ารัฐบาลจะอ้างเหตุความจำเป็นเร่งด่วนในการฟื้นฟูเศรษฐกิจ ก็เลยมองว่าน่าจะเป็นคำตอบว่าทำไมตอนนี้ถึงยังไม่บอกแหล่งที่มาของเงินจะรอให้ถึงปลายเดือนตุลาคมให้ปิดสภาก่อน ถึงจังหวะนั้นแล้วเนี่ยก็จะใช้คำว่าประชาชนเรียกร้องเพื่อมาเป็นข้ออ้างในการออกเป็นพระราชกำหนดจะได้ไม่ต้องผ่านสภาอันนี้คือการคาดเดาพยากรณ์เอาเหตุผลของอาจารย์สมชัยที่มองว่าอันนี้มันน่าจะเป็นเพราะอย่างนี้อันนี้น่าจะต่อด้วยแบบนี้นะฮะและอาจารย์สมชัยเนี่ยก็ระบุลงท้ายว่าอยากให้ล้างกระเป๋าเงินรอรับ เงินเนี่ยหนึ่งกุมภาพันธ์หกเจ็ดแล้วก็ให้ทางพนักงานราชทัณฑ์เนี่ยเตรียมรับด้วยโอ้ก็แรงนะ
อ่า คือแล้วถ้าย้อนไปเมื่อวานนี้ที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะคุณจุลพันธ์บอกไว้เนี่ยนะคะบอกว่าเอ่อน่าจะเป็นวันพฤหัสบดีเนี่ยจะมีการนัดประชุมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะในเรื่องของรายละเอียดต่างๆแต่ว่าอาจจะยังไม่สามารถยืนยันได้นะคะว่าการทำแอปพลิเคชันอะไรเนี่ยจะได้ข้อสรุปมาเลยหรือเปล่าแต่ว่าก่อนหน้านี้มันจะมีอีกหนึ่งกระแสที่บอกว่าพอเอามาเข้าเป็นแอปเป๋าตังเดี๋ยวคนที่จะต้องใช้เออไม่ใช่แอปเป๋าตังขออภัยแอปพลิเคชันตัวใหม่ที่จะเอาไปใช้เนี่ยนะคะ
ครับคุณจุลพันธ์ อืม ครับ อืม อ่าตัวใหม่เนี้ย ครับ
แล้วมันจะต้องมีค่าส่วนต่างในการแลกเงินเนี่ย
อืม ครับ
ทางคุณจุลพันธ์บอกว่าไม่มีการเสียค่าแรกเข้า สามเปอร์เซ็นต์ เพราะมันไม่ใช่คริปโตนะคะเป็นการเติมเงินหมื่นบาทเข้าไปในกระเป๋าเงินดิจิทัลเติมหมื่นบาทประชาชนก็ได้หมื่นบาทและไม่มีการเก็บเปอร์เซ็นต์จากร้านค้านะคะ
อ่า อืม
ก็เอามาให้ฟังทั้งสองมุมมองนะคะ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยทางฝั่งสภาเขาก็ติดตามอยู่อย่างวันนี้คุณจุลพันธ์เองก็ไปเข้าก็ไปเข้าให้ข้อมูลกับกรรมาธิการในสภาที่เขาก็ติดตามเรื่องนี้ด้วยเพราะว่าตัวอย่างตัวประธานกรรมาธิการนี่ก็ฝ่ายฝ่ายค้านนะพรรคก้าวไกลนะครับวันนี้ได้คุยกันแล้วก็ออกมาแถลงกับสื่อมวลชนด้วยเช่นเดียวกันคือกรรมาธิการเขาเกาะติดตลอดอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ